สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้น้องจะแลมีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ เอฟ ซี เช่นเคยนะพี่ วันนี้พระโคตรสวยนะเผื่อสะดุดตาสะดุดใจเนาะ เผื่อชอบชิ้นไหนทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่ยกเว้นหมายเลขยี่สิบสามนะคะ นี่อันนี้มีเขาเรียกอะไรเดียอันนี้เป็นพิเศษนะหมายเลขยี่สิบสามนะเฉพาะหมายเลขยี่สิบสาม นี่ค่ะ มีห้าองค์สองร้อยนะพี่นะ นี่ มี เป็นปู่ฤาษีเนาะผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยเดี๋ยวเจ๊ดูเอ้ยเดี๋ยวน้องแรม ให้ดูในไลฟ์เนาะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรบ้างเนาะ อาฝากไปพี่ เอฟ ซี นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะเจ้าน้องแรมพัดหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งได้เลยนะ อ่า เรามาชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะนี่ค่ะ อันนี้หมายเลขที่หนึ่งนะพี่เป็นหลวงพ่อสาลิโข นี่ค่ะเป็นเหรียญ เหรียญหันข้างหลวงพ่อสาลิโขนะพี่นะ จะพบเป็นตะกิดได้เลยสองห้าหนึ่งสี่นี่ค่ะ ข้างหลังเป็นสิงยกเท้าหนึ่งข้าง ได้หนึ่งต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สอง นี่ค่ะเป็นพุทธชินราชอันนี้เหมือนจะเป็น เขาเรียกอินโดหรือเปล่าเนาะนี่ ไม่อินโดก็เสาห้านะพี่นะดูกันเอาเองนะพี่ ถูกใจจัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะจ๊ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สาม อันนี้เป็นเสือหลวงพ่อหวนนี่ค่ะ วัดชาวเหนือ นี่ค่ะรุ่นกรรมการ เสือยิ้มแฉ่ง สวยมากจัดไปนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ สมเด็จวัดระฆังนะพี่พิมพ์ใหญ่ โคตรจึ้ง อันนี้กล้องกล้องของลูกชายเนาะ เพราะว่ากล้องของเจตแรมไม่ค่อยแจ่ม นี่ค่ะก็เลยดูพระไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยแจ่มเนาะ อันนี้โคตรสวยอะจัดไปนะพี่นะหมายเลขที่สี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้านี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทวี เหรียญกระไหลทองเดี๋ยวพี่นะ พ่อทวีวัดลงช้างพิจิตร นี่ค่ะอันนี้ศาลหลักเมืองนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หก รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ค่ะหน้าเดียว รุ่นอะไรอะ ดวงมีเงิน จัดไปนะพี่สวยๆชอบที่ไหนทักได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ด อันนี้สมเด็จไม่ทราบที่ เหมือนจะมีฝังเล่เม็ดสีดำมั่ง นี่ กระสานหินบ้างอะไรบ้างนะพี่นะ ดูกันเอาเองถูกใจค่อยเอาไปเนาะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะพี่นะจะถ่ายให้ดูแค่หน้าหลังนะพี่ ถ้าอยากดูให้ชัดๆก็เข้าไปดูในไลฟ์เนาะจะได้เห็นเนื้อพระนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปด รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ค่ะ อันนี้หน้านกฮูกนะพี่เนาะ เหมือนอาจารย์แจ๊ะต่างเนาะ ถูกใจจัดไปนะพี่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เก้าอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโน ค่ะ สองสี่สามสอง รุ่นถิ่นกำเนิดนะพี่นะ จัดไปนะหมายเลขที่เก้าต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สิบ มาจนติดแตกลายงาจัดไปเลี่ยมแล้วขึ้นคอได้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะกดจึงกระดึงหา จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเอ็ด นี่ค่ะอันนี้เป็นพระแม่ธรณีนะพี่นะ อันนี้เป็นพระแก้วมรกตทรงเครื่อง จัดไปนะพี่นะ สมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ปฐม จัดไปหมายเลขสิบเอ็ดต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสอง อันนี้ รุ่นพิเศษ วัดหนองฟักชี หลวงพ่อสูง ลงยาสีส้มนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสาม รูปหล่อหลวงพ่อชินราชอันนี้อินโดนะพี่นะอันนี้อินโด จัดไปโคตรสวย เก่าจริงนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสี่ อันนี้เป็นเนื้อดินนะพี่นะอันนี้เป็นเนื้อดินหลวงพ่อ หน้าขายหลวงพ่อทองสุขนะพี่เนาะ นี่ค่ะถูกใจจัดไปนะพี่ ชอบชิ้นไหนสะดุดตาก็ทักหาน้องแรมเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบห้าอันนี้เป็นหลวงปู่ทองคำ นี่ค่ะวัดนิม วัดนิมมาน โกวิทนะพี่นะ อ่านยากนะพี่เนาะออกอีที่อุตรดิตถ์ นี่ก็ไหลทองนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบหก นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่เหมือนจะเป็นปืนแตกเนาะ จัดไปนะพี่นะโคตรสวย หมายเลขสิบหกนะต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเจ็ด อันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัว หลวงพ่อดำ ปิดได้เลยเหรียญทองแดงนะเจ้าสัวต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบแปด อันนี้เป็นพระเนื้อผง เหมือนจะเป็นผงว่านจำปานะพี่นะ จัดไปนะพี่ใครรู้จัก แล้วก็ชอบสะดุดตาก็ทักหาได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเก้า รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ อันนี้หล่อโบราณนะพี่ จัดไปนะพี่นะสวยจึ้ง ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบ สองห้าสามสี่หลวงพ่อโกะ นี่ค่ะวัดเก้าห้องเลี่ยมแล้วนะพี่นะขึ้นคอได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ด อันนี้จุฬาลงกรณ์นะพี่นะเสด็จพ่อโลห้าขาวดำ ลงยานะเอ้ยเขาเรียกอะไรขาวดำนะพี่นะ นี่ ปิดได้เลยเป็นล็อกเก็ต ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสอง รูปหล่อหลวงพ่อเนพ่อเงิน เหมือนจะเป็นปีหนึ่งสี่หนึ่งห้านะพี่นะ โอ้สวยอะจัดไปนะพี่ โคตรจึ้ง ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสามนี่ที่น้องแรมแจ้งไว้เนาะหมายเลขยี่สิบสามมีห้าองค์สองร้อยนะพี่นะมันจะมีราคาแตกต่างอยู่หมายเลขยี่สิบสามชิ้นเดียว เขาเขียนว่า พระอะไรเนี่ยมองไม่เห็นเลยพอพอพึ่งเหรอเอ้ย เขาเขียนว่าพ่อแก่ได้ไหมนะ เป็นทองแดงรูปหล่อ นี่ค่ะ วัดใหม่พดุงเขต นี่อุดผง ฝังแร่ฝังนิน ทุกอย่างฝังอยู่ในนี้นะพี่นะ สวยจริงคือหนึ่งหาห้าองค์สองร้อยงดต่อนะจ๊ะ คนไหนต่อเจ๊ทุกชิ้นเจ๊ไม่ให้เลยนะ นี่ พี่จะเลยฝังแร่เม็ดทับทิมนะพี่นะ เอาสวย ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสี่ หมายเลขยี่สิบสี่เป็นยี่สิบห้าศตวรรษ มีเข็มอยู่ตรงนี้นะพี่นะ จัดไปนะพี่สวยจึ้ง หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบห้า อันนี้เป็นเล็บเสือไฟ อันนี้ก็เช้าน้องแรมมาเป็นเงินนะพี่นะ กระเช้าตรงนี้นะ นี่ค่ะ จัดไปนะพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะหมายเลขยี่สิบห้าต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบหก เป็นพระปิดตา หลังยันและฝังตะกรุดหนึ่งดอก ใครทราบที่ นี่ค่ะก็กดจิ้มมาได้เลยนะทักได้เลยเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ด โอ้อันนี้เสือยิ้ม ปากบานเชียนี่ นี่ค่ะ วัดอะไรอะเจริญวราราม ปิดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบแปด นี่ค่ะ อันนี้เกตคดอันนี้พระพิจิตร นี่ค่ะ ปิดได้เลยนะเป็นเนื้อผงต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเก้า หลวงพ่อเงินกระไหล กระไหลเงินนะพี่นะ เป็นกระไหลนะพี่ หลวงพ่อเพชร สี่แปดสาม จัดไปนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบ สมเด็จ เจ็ดชั้น จัดไปนะพี่นะสวยจริงคือหนึ่งหา สะดุดตาก็ทักหาเจ๊น้องแรมได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเอ็ดนี่ค่ะวัดวีระโชติ ยันเกาะเพชร สมเด็จพระเจ้าตากเนื้อทองแดง มีเลขโค้ด เลขนัมเบอร์ด้วยนะพี่นะแล้วมีตะกรุดนี่ค่ะแล้วก็มีสร้อยหนึ่งดอกไอ้สร้อยหนึ่งเส้น พร้อมพระนะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบยกชุดต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสอง รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะ มีตัวนะอยู่ตรงนี้นะพี่นะไม่รู้ไม่รู้วัดไหนสร้างนะพี่ ถูกใจก็ค่อยเอาไปเนาะพี่เนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสาม นี่ค่ะอันนี้เป็นกระตุด ใส่เป็นตะกั่ว นี่ค่ะ ปิดได้เลยนะ ชอบพร้อมปิดสกิดได้เลยเนาะเหมือนจะเป็นหลวงพ่อนงนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสี่ สมเด็จสีดำ นี่ค่ะสวยจริงชิ้นใหญ่พอประมาณนะพี่นะชิ้นนี้นะหมายเลขสามสี่ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามห้า นี่ค่ะเป็นพระเนื้อชิน นี่เขาเรียกพระร่วงเหรอ หรือว่าพระลพบุรี เนื้อชินสนิมแดงนะพี่นะเลี่ยมแล้ว ขึ้นคอได้เลยนะพี่ นี่ค่ะหมายเลขสามห้า ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามหก วัดป่าเลไลอุทัยธานี ดาวสำเร็จนี่ค่ะ ออกผงน้ำมันด้วยนะพี่นะ นี่ ดาว โอ้แกะยาก นี่ค่ะอ๋อนี่ วัดป่าเลไลฝังตะกรุดทองหนึ่งดอกไม่ต้องแกะนะพี่นะ ถ่ายรูปก็หน้าหลังพอนะพี่นะ เนื้อผงน้ำมันฝังพลอย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามเจ็ด หลวงพ่อแช่ม ลงยานะพี่นะ นี่ค่ะ วัดฉลองเมืองภูเก็ต จัดไปนะพี่ลงยาสีเขียว ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามแปดนี่นี่เป็นพระกุแน่นอน สวยจึ้ง นี่ค่ะ ปิดได้เลยนะถูกใจสกิดได้เลยหมายเลขสามแปด ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามเก้า นี่ เจ้าพ่อเจ้าแม่ แม่ชุมแสง นครสวรรค์นะพี่นะหายากนะพี่ นี่เขาจะไหว้อะไรแห่มังกรทุกปี เจ้าพ่อเจ้าแม่อ๋อ เป็นเนื้อโลหะนะพี่นะ เนื้อทองเหลืองอะต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบ หลวงพ่อรวยวัด หลวงพ่อรวยวัดตะโก สองห้าห้าแปดนี่ทันหลวงพ่อนะพี่นะทันนะคะ จัดได้เลยสวยจริงคนหนึ่งหาหนึ่งร้อยห้าสิบ ทุกชิ้นยกเว้นหมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขยี่สิบสามขายยกกล่อง ถ้ารับชิ้นเดียวก็ไปร้อยห้าสิบ จัดไปนะพี่นะหมายเลขสี่สิบ หลวงพ่อรวยเนาะชอบชิ้นไหน add ไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะแคปรูปก่อนแล้วก็บอก อี พี แล้วก็บอกหมายเลขนะเพราะว่าจะได้รู้ว่าอยู่ อี พี ไหนเนาะเพราะว่าของน้องแรมมีสองช่อง มีช่องน้องแรมกับเจเจแรมพระหลุดเนาะมันมีสองช่องมันก็เลยต้องต้องถามละเอียดนิดนึงนะพี่นะเพราะว่าจะส่งผิด อ่าฝากไปพี่ เอฟ ซี นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ อี พี หน้าก็เจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ